อ่า ครับผม สวัสดีครับจากร้านเจนยู Racing Shop นะครับผม อ่าคลิปนี้จะพามาเบิ่งอีกหนึ่งคันนะครับผมวีโก้ นะครับผม อีกอาการที่ผมเคย เราเคยเว้าให้ฟังนั่นแหละครับ ว่าอาการนี้มันเกิดจากหยังนะครับ อาการนี้ก็คือว่ารถสตาร์ทบ่ติดนะครับ รถสตาร์ทบ่ติด บางเทื่อก็สตาร์ทติดนะครับ อ่า แต่ตอนนี้บ่ติดนะครับ ลูกค้าลากเขามาหา ว่ารถสตาร์ทบ่ติดสตาร์ทจังไดก็บ่ติดนะครับ เพราะว่า ผมก็เคยเฮ็ดคลิปลงไป ให้เบิ่งนั่นแหละครับ ว่ามันเกิดจากสาเหตุหยังครับ ผมจะพามาเบิ่งว่ามันจะเกิดจากสาเหตุเดียวกันบ่เด้อครับ อ่า นี่นะครับวีโก้ตัวนี้นะครับ ผม ที่ผมเคยบอกว่า ให้มาสังเกตตรงนี้ก่อนนะครับ ว่ามันสตาร์ทบ่ติดนะครับ แล้วก็รถเป็นวูบๆดับๆนะครับ ติดติดดับๆนะครับ อ่า นี่นะครับ สิ่งที่ผมเคยบอกนะครับ เพราะว่าผมก็เจอมาหลายคันอ่ะนี่ไอ้นี่อีกอีกคันหนึ่งครับ ผม อ่า อาการรถ สตาร์ทบ่ติดนะครับ แล้วก็ ระบบไฟคือยังมันล้วนนี่แหละครับ ติดติดดับดับๆเห็นบ่ครับ สตาร์ทบ่ติดนะครับ อ่า อ่า เหมือนกันเลยครับก็คันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาขันเขาให้เบิ่งครับ การเกิดหยังขึ้นครับ ผมก็เคยบอกแล้วล่ะ เดี๋ยวผมจะขัน น็อตเบอร์สิบสองข้างหลังเขาให้แน่นๆเบิ่ง บ้านที่สตาร์ทติดบ่ อ่ะ เบิ่งนะครับ ผมขันเขาแน่นนะครับ ตอนนี้ครับ ครับ เป็นไงครับ ติดเป็นที่เรียบร้อยครับ ลูกค้าผมสตาร์ทอยู่เบิดเมื่อบ่ติดครับ มันมีโอกาสหลวมเลยนะครับ ผม อ่าบ่ว่าจะคันใดครับ มันมีโอกาสหลวมเลยครับ ผม โอเคครับ